เอาก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้มากับกุเรียน้องนมนะ
เอาหมดนั้นลงแล้ว
เอามัน
เอาลงนี่เลย
สวย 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 <laughs> โอ้ขาเพิ่งแตะพื้นสู้เขากุเรีย โอ้เอาตรงไหนดีเนี่ย ลุยเลยไหมเอาเรียบร้อย
โอ้ย
ไปแล้วน้องนม เอามิดไหมลงมิด
มันเยอะล่ะ
เออมันเยอะ
แต่มันมันนะมันสนุกมากเลย
โอ้โห
จ้าโอ้สนุกอยู่พ่อยาลีก็สนุกเห็นไหมนะ
หยังวะบ่หลอดเลย
<laughs>
ว่าอีแห้ง
จ้า
โอ้ ขายังไม่ได้ตกพื้นเลยนะเอ้ยขาเพิ่งถึงพื้น
เฮ้ยเกินไป
มีตัวไหมแถวนี้เนี่ย
มีสแตนอินมีคนปะ
ไม่มี มี
มีแถม
โอ้
มี
คนผ่านปะเนี่ย
เฮ้ยมีมี
ทางผ่าน
โอ้มีจริงคุณเรียที่สุดยอด
โอ้
มีจริงเนี่ยอยู่หน้าผมเนี่ยมา
โอ้ยนกขาบ
ดูแลมันหน่อย
นกครับเอานกครับ
มีมีตัวอยู่หน้าหน้าผมหน้าหน้าผม
เอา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  เอออยู่หันละ
มามา
อยู่หันละ
ยังไงเรามันจะฆ่าผมเนี่ย
อยู่หันละ
จ้า
อืม ปึ๊บ
ไม่เอากลัว
อืมเรียบร้อย
สวย
เป็นไง เฮ้ยเฮ้ย
คือว่าเพียง
นอกนอกด้านนอก นี่เป็นไง ผมบอกแล้วนะ
เห็นอยู่
เฮ้ยผมเอาจริง
บ่ได้ยินเสียงหยังเว้ย
เออรำคาญเสียงเรดโซนชิบหายเลยเนี่ย
กาเสียงระยะเสียงบ่ได้ดิ
อืม
อยู่ทางนี้เนาะ
ไหนอะ ทำไมมี เฮ้ย
นี่หินทางนี้
เดี๋ยวจอบจอบเดี๋ยวจอบอยู่นะจอบตัวนี้แหละให้มันเผลอก่อน
นกตาหินนก
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมานั่นไง
ผมมันเรียนเข้าไปหาแล้ว
เรียบร้อยเดี๋ยวเจอละ พม่าพม่างูหลามพม่า
สวย
น็อกน็อก เล็กตัวไหน
เออต้นไม้เนี่ยล่ะ
ต้นไม้เหรอ โอ้ยังไงได้แล้ว
โอ้โห ไป
อุ้ย
หินเจ็บ
ลืม ลืมสับสโคป สวยพอดีสวยเอาเลยป่ะ เอามาชิดเลย
วิ่งอยู่จ้ะ
อืม เดี๋ยวนะ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกให้อยู่
โอเคโอเคสวยคุณเรียสุดยอดนะ
ไม่ใช่หรอ
มีการล็อกให้ด้วยนี่นะ เอ ตรงไหนอ่ะ สวยคุณเรียเคาะไปคุณเรียเคาะ เนี่ยหนึ่งเนี่ยนั่นน่ะ
เนี่ย
สวยนม สวยมากจ้ะ
สวย
สวยมาก สวย เดี๋ยวเจอไม้ระเบิดมือโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
หน้าเขา
อึ๊บอืมเนี่ยนั่นน่ะ
สวย
มาสันเทียเทียบอกเลยโอ้
ไม่ตายเห็นลงตัวนี้
ไหนล่ะ
แถวนี้ล่ะนี่หน้าเขา
สวยจ้ะน้องนม เออ สุดจริง บอกเลยว่าสุดจริงแต่มันเหลือตัวหนึ่งนะ
ได้ละเหลือตัวหนึ่ง
อ่าน่าจะอยู
กระสุนเบิร์ด
่ ตรงนี้บ้านเนี่ยบ้านชุบ
แมน
ใช่ใช่
ชุบมาแล้วจ้ะพี่จ๋าชุบมาแล้ว
ไหน
เมื่อกี้มียิบ เมื่อกี้มีไอ้นี่เอง
ชุบอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวกำลังบินว่อนชมมันอยู่
เนี่ยคุณเรียทำงานหน่อยคุณนะ
มันอยู่บ้านชุบข้างบนหรือเปล่า
เออ น่าจะใช่ ทีนี้ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวขอเช็คก่อน
แมน
ไปดักมันบ่
ไปไป
ใช่จ้ะ พี่พี่จ๋าที่เล็กมานี่นี่
ไหน
เออทีเล็กมา
นี่
ทีเล็กมา เออ มันไปแล้ว
จะไปไหน เอ ดีแล้วหนีทันไม่งั้นตายบอกเลยบอกเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปละมันกลัวไง กลัวคุณรีเฮีย นกขาพ่อเยลีนี่ก็ บินว่อนเหลือเกินนะ อืม
อุ้ย
อ๋อ
ลงกับเขา
ไหน ต้องยิงไหนนั่นน่ะ
อันนั้นครับ อันนั้นครับ
โอ้ย ยิงนกขาบ
อยู่บนตึกเขาหรือเปล่า
อืม อืม ใช่ใช่
นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังเดินทาง
มันวิ่งลงไปหานู่น
เฮ้ยหนุ่มระวัง
เอ้ย
อยู่ไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงอย่าเพิ่งซ้ำนะ
อยู่อยู่ชั้นสองอะ
เอ้
เขา
ซ้ำซ้ำน้องนมทำไม
เหมือนมันมีเสียงปืนมา
นี่เนี่ย ซ้ำน้องนมเหรอ ไปหวันซะไอ้หนุ่มไปหวันซะพ่อหนุ่มไอ้หนุ่มพม่าเนี่ย
ไหน อยู่ตัวนี้แหละ
โอ้เสียดาย
ทีเล็ก ทีเล็กเด้อ
ไหน
ชุบได้บ่นี่ ชุบได้ โอ้บ่ได้
ไม่ได้
ก็ไปได้จ้ะเล่น
มีตัวชิด
ชิดชิดไหน
เลย
นั่นล่ะ อยู่ไสล่ะ
ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยมันมาละ
เออ
มาละ ด้านหน้านั่นไง เอาไม่รีเอา เฮ้ย
ที่เล็กโดดจ้ะ ที่เล็กโดดแล้ว
เหมือนกระโดดมันอยู่ไหนแล้วมันกระโดดลงมาเฮ้ยรีจัดการให้หน่อยอยู่หลังคาน่ะ มุมสูง
ลงแล้ว
ลงแล้ว
มา อ่า
พี่ระวังเสียงคำรามนะจ๊ะมันจะลดเลือดเรา
เป็นยัง
เออ
เอาเหรอ
ได้นะ
รอบคอบหน่อยคุณรีเฮีย
ถ้าอยู่ใกล้
นี่นี่มันอยู่ในตึกผมผม
โอเคโอเคเดี๋ยวส่องอยู่
ตึกเขียว
โอเคโอเคส่องอยู่
เออ
วู้ รอคุณเรียรอ สวยสวยไปเลยสวย ให้มันให้มันยิงกันไปก่อน โอ้เขียดพ่อใหญ่รีนี่ร้องเสียงดังเหลือเกินนะ
โอ้ย ปืน ลูกปืนเบิด ตายลูกกู
เก็บของตั้งนานลูกปืนหมด
เบียดเปียดแถบอ่ะ <laughs> อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมถึงขี้ลายอย่างนี้ ไปดีกว่าไหม
เฮ้ย อืม กระจอกจัด
เลือดกระเบิด
เดี๋ยวเอาเนียดไปก่อน
มาบ่
นี่ไงเจอหมายระเบิด
มุมซ้าย
หมู่เจ้าน่ะบ่
มือ ตูม
หมู่เจ้าบ่
เฮ้ย
มีแต่หมู่เจ้าน่ะบ่
เอา
ไม่โดนเฉย
ปืนยิง
มีแต่หมู่เจ้านี่บ่
เออ เคลียร์หน่อยคุณเรียจัดการให้หน่อย มาดูเทคนิคการกำจัดศัตรูของคุณรีเฮียแบบ pro player นะเฮ้ย
เนี่ยจ้ะ
โอ้ยบ่ถือก
เจ็บ
เฮ้ยวันนี้รู้สึกไม่คมนะ เฮ้ยลีสวยเฮ้ยลีจัดไป
ขาด
เนี่ยมันมีตัวหนึ่งอยู่ไอ้ ตรงรั้วนะ
พี่ไม่ได้ถอนหรือเปล่าล่ะ
เออ
นั่นแหละมือก็สั่นมันอาจจะไม่ได้ถอนไม่โดนอีกงานเข้าละ มือก็สั่นเหลือเกิน เอาแล้วมันชิดมาละงานเข้าอีก
เฮีย
มาไหมพ่อลี
ไปแล้ว
อยู่ไม่เจอ
พ่อลีมา
ผมขี่นกมา
ขี่ยังไงล่ะมันมาชาร์จไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่เฮ้ยมันขึ้นมาละ
มาแล้ว
มันเข้ามาแล้วพ่อลี
ชิด
จัดการให้หน่อย
สองตัว
มาเฮ้ย นี่
โว้ว
เออ
โปเตโต้
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
Marked a location.
เหลือชุดพราง
อืมเลยโชคดี
ข้างหลังจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยไหนเดี๋ยวนะเฮ้ยเน็ตเน็ตมาถอยก่อน
เดี๋ยวตอนเดียวก่อนตอนเดียวก่อนถาเข้าเดียว
ดูเร็วแป๊บเดียวอะไรเป็นชั่วโมงเลยนี่
ยืมไปยืมไป
เฮ้ย มา เออบักลา
โอ้
เป็นไง
โอ้คือ
Awesome.
เออ เป็นไง
คือเก่งเถอะวะ
มันสุดยอดอยู่แล้วผมนะ
เก่งเก่งเออคือเก่งเถอะ
สุดยอดอยู่แล้ว
เก่งเก่ง
เก่งทำเก่งเก่งเก่งดีแล้วดีแล้ว
อืมดีหยัง
ให้มันหอด ให้มันหอด
อยู่
มือลูกพี่
ของแท
เอ้อของแท้อะ
เอ้ยมันไปรถ อยู่บ้านเดียง
มาละ มาละ โอ้น่าจะเสร็จพ่ออีลีแล้วถ้ามาแบบนี้ อยู่ตรงไหนอ่ะเฮ้ยมีขวาขยับมา
เหลือสองตัวจ้า
นี่ไงอยู่ด้านหน้าผมเนี่ย
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเนียดมันนะ
โอ้ดันโอ้ย
เอาไปดิเอาเอา
ได้เลยวะ
อืมเอาไงดีเนี่ย
ร้อนมากร้อนมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออ้อมก่อน มีนกขาบด้วยนะ ตัวหนึ่งมันอยู่ไหนนะ
อยู่ข้างกำแพงมองจอดรถ
โอเคโอเคตัวนี้เห็นอยู่ เดี๋ยวเจอไม้ระเบิดมือ
สองตัวตัวหนึ่งอยู่ในบ้านเดียว
นี่นะ ตูม เออหน้าสันเทียเทียบอกเลย
บ่ถือ
ไม่ถูกยังไงหรอ
ไปเชื่อ บ่ออกมาเว้ย
นี่เราต้องเข้าวงด้วยนะเนี่ย งานเข้าละ
เราต้องเข้าหาเขาดิ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออ้อมก่อน
เชี่ยแล้ว
อย่างน้อยๆต้องเก็บของนี่นะ
นกเฮียไปไหนล่ะ
นกอยู่เทิงพู้น
มามาพี่มาเอาเลยปะ
เสียงขึ้น
เอาเอาเอาตรงไหนก่อนก็ได้บ้านแดงไหม มา
เอามันโดดแล้ว
เออปะเข้าไปกระโดดทำไมล่ะนั่นน่ะ
โดดตัวเขาเพียงบ่ได้ อู้ อยู่เทิงเรือนนี่มามามา
เดี๋ยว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 
มันน่าจะหมอบหลังกำแพงด้วยแหละ
มันมีตัวนั่นไงเจอละเจอละ
มา
ข้างกำแพง
ไม่เห็นพี่
โอ้ยยิงมาถึงเขาอีกละ
เจ็บ
มามามาคุณเนี่ยเอาเลยมา มาน็อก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 เอาหลังนี่นี่
เหลือตัวเดียว
หลังตัวเดียวตัวเดียว นี่นี่ สู้เขา สู้เขานั่นน่ะมันหันหลังอยู่น่ะเอา เอาเอาไป
ไม่ไม่ตัวนึง
โอ้ย
ไปยิงจัวน็อกทำไมล่ะนั่นน่ะ
เบื่อหน่ายดิ
เอา กระจอกเหมือนเดิมเลยแต่ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Like กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ